ถ้าแก๊สรั่วแล้วเกิดการติดไฟทำไงครับ ทำไงครับ มาพี่มา แก๊สรั่วติดไฟไอ้ติดไฟขึ้นมาทำไงง่ายๆเลย เชิญครับพี่ ง่ายไหม โอ้ถ้าง่ายแค่นี้ไม่ต้องมาสอน นะถ้าหากถังแก๊สท่านอยู่โล่งๆไม่ได้เอาไปอยู่ใต้ซิงค์ไม่ได้เอาสิ่งของไปวางทับไว้ปิดได้ไหมครับ ได้แต่ถ้าไปไว้ใต้ซิงค์ปิดได้ไหมอย่างนี้ แล้วทำไงอ่ะ ทำไงครับ ท่านก็แค่เดินเข้าไป นะจับสายหักสาย ไม่มีแก๊สออกมาที่ปลายสาย ไฟดับไหม ดับ แค่นี้เองนะหรือ หรือ ท่านบอกสายท่านมันแข็งเพราะอยู่มาสิบปีแล้วง่ายๆเลยครับหนึ่งสองสาม แก๊สตาม ไฟตามแก๊สไม่ทันดับไหมครับ นะหนึ่งสองสาม สะบัดสาย แก๊สตามความร้อนดับไฟตามแก๊สไม่ทันดับ แค่นี้เองมามาลองทำดูมา
ไป
มาลองทำดูมาเร็ว ไม่เอาคนเดิมไม่เอาคนเดิมเอาคนใหม่ใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนเดิม
จับเร็วไป เร็วเร็ว
ให้แม่บ้านเรา
เชิญครับเชิญครับพี่เสื้อแดงครับพี่ ป่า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  สมาชิกเขาเรียกร้อง ไปเลยครับ เชิญ เชิญเลยครับครูเอาแบบเอาแบบง่ายๆเลยสะบัดสาย สะบัดสาย เวลาจับจับปลายสายใกล้ๆปลายสายนิดนึงนะ อ่าแหมผู้หญิงดูแลดีเลยนะ มือเดียวสิมือเดียวมือเดียวมือเดียว จับใกล้ๆปลายสายหน่อย อ่าสะบัดเลย
ต้องแรงๆ ไม่แรงไม่ไม่แรงไม่ดับ
นะ เราต้องกล้าสะบัดแต่เราไม่กล้าสะบัดเพราะกลัวไฟจะลวกมือเรายิ่งค่อยๆสะบัดออกไปมันไม่ดับนะเพราะว่ามัน แก๊สแก๊สความร้อนยังตามแก๊สได้อยู่ นะครับนะ
อ๋อ ต้องแรงแล้วก็ไวไง
ป่าป่า